มาจ้า เอฟ ซี ทางช่องค่ะคลิปนี้แม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาสรุปเอาแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของแปดสำนักนะคะแม่เพ่นกะกลับมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่สี่ของวันที่ สี่ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดมือนี้นะคะ เอฟ ซี ของเซียนอื่นๆอาจารย์อื่นๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปหมดแล้วเนาะทั้งเมื่อวานนี้และวันนี้เด้อจ้ะเนาะถ้าบ่เห็นของมื้อนี้ก็เลื่อนเลื่อนลงไปเบิ่งข้างล่างนะคะทั้งสี่เซียนและสามอาจารย์แม่เพ็ญได้ลงให้ไปเมื่อวานนี้นะคะ เอฟ ซี ฝากเข้าไปเบิ่งให้แน่เนาะเดี๋ยวจะถามหาค่ะอ่ะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งผลงานฮานอยของแปดสำนักเมื่อวานนี้กันก่อนแล้วค่อยไปเอาตัวเลขของมือนี่นะคะเนาะเฮงเฮงรวยๆปังๆค่ะ มาเบิ่งผลงานฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกห้าหนึ่งหนึ่งล่างออกหกเก้า ส่วนฮานอยปกติบนออกเจ็ดสี่หกล่างออกเก้าแปดเนาะและนอย วี ไอ พี บนออกเก้าห้าเก้าล่างออกเก้าสองเนาะเมื่อวานนี้ผู้ใดหลุด อ่าเก้าเนาะได้ไปเต็มๆเลยทั้งสามฮานอยนะคะ นี่ค่ะมาเบิงค่ะฮานอยแยกของเขาฝากมาเมื่อวานนี้วิ่งลูดทำผลงานออกมาได้สองฮานอยก็คือฮานอยพิเศษและ วี ไอ พี นะคะแต่ว่าจับคู่โบเข่านะคะ เอฟ ซี โอ้ขอโทษจับคู่เข้าอยู่ที่นอยพิเศษนะคะ เอฟ ซี ก็คือหนึ่ง หนึ่งบนเนาะค่ะของนอยพิเศษนั่นเองเนาะ วิ่งลูดก็เข้าสองฮานอยจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยเนาะไม่เพ่นกับว่าพิษว่าถูกอีกแล้ว ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งลูดมาทั้งสามฮานอยเลยแต่ว่าจับคู่โบเข่านะคะสลับสับตำแหน่งกันอีกแล้วเนาะ นะคะเก้าห้าห้าเก้าจากนอย พิเศษลงมานอย วี ไอ พี นะคะ แต่ว่าวิ่งลูดมาทั้งสามฮานอยอยู่เนาะ อ่ะมือนี้เอาไหมค่ะ ส่วนฮานอยรวมของตาให้วิ่งลูดห้ากับแปด เข้าทั้งสองตัวเนาะวิ่งลูดมาทั้งสองตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือห้าเก้านั่นเองของนอย วี ไอ พี ตรงๆนะคะแปดเนาะเพิ่นให้แปดเจ็ดอันนี้ห้าเจ็ดห้าเก้าอันนี้แปดเจ็ดน่าจะแปดเก้านะคะ เอฟ ซี เนาะจะได้ทั้งปกติและ วี ไอ พี นะคะเพิ่นพัดให้แปดแปดนะคะ เอฟ ซี ส่วนอาจารย์ต้อยน้ำโชคให้วิ่งลูดห้ากับหกก็มาทั้งสองตัว จับคู่บ่เข่าเนาะแต่ว่าเลขวินก็ยังมาอยู่ก็คือสี่หกน้อยปกตินั่นเองนะคะ ของอาจารย์สวัยเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นมักเก้าแห้งค่ะเนาะผู้ใดมักตามเพิ่นก็ให้รูดไปเลยเก้ามาเต็มๆเลยเนาะทั้งสามฮานอยเด้งบนล่างนอย วี ไอ พี นี่ค่ะจับคู่เข้า เด้งบนล่างเนาะนอย วี ไอ พี เลยเนาะถ้าผู้ใดรูดเก้าได้ทั้งพิเศษปกติและมาต่อ วี ไอ พี เด้งบนล่างเลยเนาะอ่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มีเลขชอบมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะไปเบิ่งนำกันเนาะ ส่วนแอดอ้อยพารวย ฮานอยรวมวันเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นสองรองห้ามาทั้งสองตัวเนาะสองก็มาห้าก็มาจับคู่เข้าชุดเน้นนะคะชุดเน้นสองเก้าห้าเก้านะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะนอย วี ไอ พี บนล่างนะคะ ส่วนเก้าแปดถ้าผู้ใดเอาไปตัดเลนนี่ค่ะเนาะก็จะได้ฮานอยปกติอยู่เนาะ ห้าเก้าแปดคันห้าเก้าห้านี่เนาะ กับว่าถึงคือเก่ามันต้องเก้าห้าเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ห้าเก้าเก้านี่จะได้อยู่โต๊ดเนาะ นี่ค่ะของแอดพารวยก็เข้าทุกวันเลยเนาะช่วงนี้ชุดเน้นตลอดเลย แม่ลิ้วพารวยวิ่งลูดฮานอยเมื่อวานนี้หนึ่งกับหกมาทั้งสองตัวชุด อ่าเน้นเข้าหนึ่งฮานอยนอยพิเศษหกเก้าล่างนะคะและชุดรองก็เข้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนอยพิเศษเหมือนกันลงไปเขียน วี ไอ พี นะคะ เอฟ ซี วี ไอ อ่าบนล่างนอยพิเศษนะคะเนาะจับคู่เข้าบนล่างนอยพิเศษเด้อจ้ะเนาะ ไม่เพ่นกะนี่ล่ะสลับเหงา งงเจ้าของคือกันค่ะ หลงหน้าหลงหลังโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกจักแม่นหยัง แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ตั้งใจเว้าเลยเด้ เอฟ ซี ค่ะแต่ก็ยังหลงอยู่เนาะตั้งใจ ตาจ้องอยู่ปานใดก็อ่านไปทางใหม่อยู่ ส่วนของพ่อเกลียงเมื่อวานนี้เด่นมาสามตัวแต่ว่าเข้าสองตัวก็เข้าที่ห้ากับหกเนาะจับคู่เข้าชุดเน้นหกสี่นอยปกตินั่นเองเนาะเลขออกสี่หกนะคะ ส่วนสุดใจพารวยเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดบอมานะคะจับคู่ก็หลุดนะคะบอเข่าค่ะ อ่ะโอเคค่ะ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิงเอาตัวเลขแนวทางวันที่สี่กันต่อเลยฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้ ตาให้วิ่งลูดนอยพิเศษห้ากับแปดจับคู่ห้าห้าห้าแปดแปดห้าแปดแปดชุดสามตัวบนห้าแปดแปดและแปดห้าห้าส่วนฮานอยปกติ ลูดที่สามกับหกจับคู่สามหก สามเก้าหกหกหกเก้าชุดสามตัวบนสามหกเก้าและหกสามหกส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดแปดกับหนึ่งจับคู่แปดศูนย์แปดสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามชุดสามตัวบน แปดหนึ่งสามและ หนึ่งแปดศูนย์ค่ะ เมื่อวานนี้ตาทำผลงานวิ่งลูดออกมาได้ทั้งสามฮานอยเลยเนาะแต่ว่าจับคู่สลับตำแหน่งกันก็เลยบ่เข้าเนาะวิ่งลูดมาทั้งสามฮานอยอยู่ จับคู่บ่เข้าเนาะอ่ะมาเอาของเขาฝากมากันต่อเลยฮานอยแยกเขาฝากมาวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างนอยพิเศษหกกับเจ็ดจับคู่ให้หกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม ชุดสามตัวบนหกเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกสอง ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ศูนย์กับหนึ่งจับคู่ที่ อ่าศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสามชุดสามตัวบนศูนย์หนึ่งสามและหนึ่งศูนย์สอง ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดเจ็ดกับแปดจับคู่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปด แปดเก้าชุดสามตัวบนเจ็ดแปดเก้าและแปดเจ็ดแปดนั่นเองค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้เขาฝากมา ให้วิ่งลูดเข้าสองฮานอยจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะก็คือหนึ่งหนึ่งบนของนอยพิเศษนั่นเองนะคะนี่ค่ะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกกันก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ขึ้นจะพาไปตามเอาฮานอยรวมกันต่อเลย โอเคค่ะไปต่อฮานอยรวมกันเลยเนาะอ่ะ ของตาปากน้ำโพฮานอยรวมวันนี้ค่ะ วิ่งลูดที่ แปดกับห้าเนาะ จับคู่แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดแปดแล้วก็ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าห้าและห้าเก้านะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ห้ากับแปดวันนี้แปดกับห้าเนาะเมื่อวานนี้จับคู่เข้าหนึ่งฮานอย ฮานอย วี ไอ พี เนาะส่วนวันนี้แปดกับห้าจับคู่ที่แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดแปด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าห้าและห้าเก้านะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของแอดอ้อยมาพารวยนะคะแอดอ้อยพารวย วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สามรองแปดค่ะวันนี้เด่นที่สามรองแปดนะคะจับเลขวินมีสามแปดสี่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะจับคู่ให้สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสี่ส่วนชุดเน้นสามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปดแล้วก็แปดหนึ่ง แปดสี่นะคะ ส่วนชุดสามตัวบนมีสามคู่เหมือนเดิมก็คือเก้าแปดสามแล้วก็สามแปดสี่ ศูนย์เก้าสี่นะคะเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้แอดอ้อยพารวยทำผลงานออกมาได้ อ่าสองฮานอยซะเนาะเพราะว่าวิ่งรูดก็เข้าทั้งสองตัวนี่ค่ะจับคู่ก็มีเก้าแปดอยู่เนาะถ้าผู้ใดเล่นได้ก็จะเป็นจะก็จะเข้าอยู่เด้อเนาะนี่ค่ะจับคู่ให้เข้าสองฮานอยเด้งบนล่างนอย วี ไอ พี นะคะส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่สามรองแปดเลขวินมีสามแปดสี่เก้าศูนย์หนึ่งจับคู่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่เน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิมก็คือสามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปดแล้วก็แปดหนึ่ง แปดสี่ชุดสามตัวบนก็จะเป็นเก้าแปดสาม สามแปดสี่และศูนย์เก้าสี่นะคะอ่ะมาแคปหน้าจออันน้ำกันค่ะฮานอยรวมวันนี้เนาะตาปากน้ำโพและแอดอ้อยพารวยนะคะอ่ะได้แล้วไปต่อนะคะ เอฟ ซี มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะฮานอยรวมวันนี้ค่ะวิ่งรูดที่เจ็ดกับแปดจับคู่ชุดเน้นให้ห้าคู่กับให้ด้วยเนาะก็คือหกสามสามหก เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด แปดสามสามแปด แปดสี่และสี่แปดส่วนเลขวินมีหกเจ็ดแปด สามสี่ห้านะคะของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ก็ให้มาวิ่งลูดบนล่างห้ากับหกก็มาทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะเลขวินก็มาด้วยกันยังมาอยู่นะคะก็คือสี่หกนะคะสี่หกของนอยปกตินั่นเองส่วนวันนี้วิ่งลูดที่เจ็ดกับแปดเนาะจับคู่ให้หกสามสามหก เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปดส่วนเลขวินหกเจ็ดแปด สามสี่ห้านะคะ เอฟ ซี อ่าเอามาต่อของพ่อเกลียงค่ะวันนี้พ่อให้วิ่งลูดเด่นมาสามตัวนะคะก็คือหกเจ็ดแปดส่วนชุดเน้นหกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ชุดรองแปดแปด แปดเก้าและแปดศูนย์นะคะของพ่อเกลียงค่ะนี่ค่ะของพ่อเกลียงก็จะเข้าหนึ่งฮานอยนะเมื่อวานนี้เนาะก็คือนอยปกติหกสี่บนส่วนตัววิ่งตัวรูดมาสองตัวเนาะก็คือห้ากับหกส่วนวันนี้วิ่งรูดมาหกเจ็ดแปดชุดเน้นสองตัวมีหกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ชุดรองแปดแปด แปดเก้าและแปดศูนย์นะคะอ่ะมาแคปหน้าจอเอาของอาจารย์ต้อยนำโชคและพ่อเกลียงกันก่อนนะคะ โอเค ไปต่อนะคะ เอฟ ซี มาต่อของสุดใจพารวยค่ะฮานอยรวมวันนี้ สุดใจพารวยวิ่งลูดเก้าตัวเดียวนะคะ จับคู่ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ และ เจ็ด แปด ค่ะ เนาะ วันนี้แม่เพนฝันเกี่ยวกับสุดใจพารวยอย่าลืมเลขอายุนะคะ เลขอายุสุดใจพารวย สามสิบห้า บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ ฝันว่าสุดใจพารวยตายวสันค่ะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้หลุดนะคะบ่เข้ามื้อนี้ก็ให้มาวิ่งหลุดเก้าตัวเดียว จับคู่ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ และ เจ็ด แปด นะคะ อ่ะ เอามาต่อที่ของอาจารย์สวัยกันเลย ส่วนวันนี้อาจารย์สวัยให้มาฮานอยรวมนะคะเพิ่นว่ามักกะพานบ่มักกะเบิ่งคือเก่า <laughs> เนาะ เพิ่นให้มาวิ่งรูดเด่น หนึ่งกับศูนย์นะคะ วันนี้จับคู่ที่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า และ หนึ่ง หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ เจ็ด วันนี้เพิ่น เลขที่เพิ่นชอบส่วนตัวก็คือ หนึ่งศูนย์สี่ แม่เพ่นก็เลยเน้นไปที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ และ ศูนย์สี่ ให้เด้อจ้ะเนาะ เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นมักเก้าแห้งๆนะคะ ผู้ใดมักเก้าตามอาจารย์ให้ลูดไปเลยเก้าทั้งสามฮานอยเพิ่นว่าเนาะมาเต็มๆเลยเนาะค่ะ เด้งบนล่างน้อย วี ไอ พี อีกต่างหากเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์ จับคู่ที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และ ศูนย์เจ็ด นะคะ ส่วนเลขชอบส่วนตัวก็มี หนึ่งศูนย์สี่ แม่เพนก็เลยเน้นให้ที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ และ ศูนย์สี่ นะคะ ของอาจารย์สวัยงวดนี้วันนี้นะคะ อ่ะ ก็มาแคปหน้าจอเอาของ สุดใจพารวยและอาจารย์สวัยนะคะฮานอยรวมวันนี้ค่ะ แคปหน้าจอเด้อ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ปิดท้ายคลิปด้วยของแม่ลิ้วพารวยนะคะ ฮานอยรวมแม่ลิ้ววันนี้แม่ให้วิ่งลูดที่สามกับสี่ จับคู่ชุดสามตัวบน สามสี่หนึ่ง สามสี่เก้า สามสี่หก เนาะ ชุดเน้นก็จะเป็น สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่หก สามเจ็ด และ สามแปด ชุดรอง สามห้า ห้าสอง ห้าเจ็ด และ ห้าแปด เด้อจ้ะเนาะ ของแม่ลิ้วนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแม่ทำผลงานออกมาได้ หนึ่งฮานอยเด้งบนล่างนอยแรกเลยเนาะก็คือฮานอยพิเศษนั่นเองค่ะหกเก้าล่างและหนึ่งหนึ่งบนนะคะของแม่ริ้วเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนวันนี้ วิ่งลูดสามกับสี่ ชุดสามตัวบนมีสามสี่หนึ่ง สามสี่เก้าและสามสี่หกชุดเน้นสองตัวสี่หนึ่ง สี่เก้า สี่หก สามเจ็ดและสามแปด ส่วนชุดรองสามห้า ห้าสอง ห้าเจ็ดและห้าแปดนะคะ นี่ค่ะคลิปนี้ก็ได้จบครบทุกสำนักแล้วค่ะแม่เพ็ญก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็อาจารย์ทุกอาจารย์ทุกสำนักทุกเซียนนะคะที่ให้แนวทางดีๆเด็ดๆมาให้ช่องน้องคำแพง channel ได้ลง ทางช่องทุกทุกวันนะคะวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ